สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BikeVibe ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับโลกของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งรุ่นใหม่ รุ่นฮิตและรุ่นในตำนานวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถที่ถือว่าเป็นไอคอนของวงการอย่าง Harley Davidson กับการคัดสรรรุ่นที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่ามีทั้งความหรูหราความดุดันและเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ทุกคนต้องหลงรัก Harley Davidson ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ดีไซน์ที่โดดเด่นไปจนถึงความรู้สึกเวลาที่ขี่ซึ่งไม่เหมือนใคร และปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ไม่ทำให้สาวกผิดหวังเพราะพวกเขาจัดเต็มกับหลายรุ่นที่เป็นไฮไลท์ โดยรุ่นที่ถูกยกให้เป็น Harley Davidson ที่ดีที่สุดในปีนี้ก็คือ Harley Davidson Road Glide เอส ที สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ที่ให้กำลังมหาศาลขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ดีไซน์ด้านหน้ามีแฟริงที่ถูกออกแบบใหม่ให้ลู่ลมมากขึ้น รวมทั้งระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงให้เกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขี่ เช่น Cornering Rider Safety Enhancement ที่ทำให้การเข้าโค้งปลอดภัยและมั่นคงยิ่งขึ้น ส่วนราคาของ Harley Davidson Road Glide เอส ที สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเอกลักษณ์ของ Harley ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านอกจาก Road Glide เอส ที แล้วอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนยกให้เป็นตัวท็อปก็คือ Harley Davidson Street Glide ซี วี โอ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่มาพร้อมความหรูหราและรายละเอียดที่ประณีตทุกจุด เครื่องยนต์ Milwaukee แปด วี วี ที หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ให้แรงบิดมหาศาลเสริมด้วยระบบเสียง Rockford Fosgate แบบ Stage ไอ ไอ ที่ทำให้การขี่ระยะไกลละมีความเพลิดเพลินมากขึ้น และที่สำคัญยังมีเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ราคาในประเทศไทยคาดว่าจะสูงกว่ารุ่นทั่วไป โดยอยู่ราวๆ สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความหรูหราได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตและอยากได้ Harley Davidson ที่ดุดันปี สองพันยี่สิบห้า ยังมี Harley Davidson Low Rider เอส ที สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมสไตล์คลาสสิกผสมความดิบ เท่และขี่สนุกรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวที่หลายคนเรียกว่า บ้าพลัง เพราะเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ให้แรงบิดหนักแน่นและตอบสนองทันใจ อีกทั้งดีไซน์แฟริงแบบ shark nose และกระเป๋าข้างที่ลงตัวทำให้เหมาะทั้งการขี่ในเมืองและทริปไกล ราคาในไทยจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าเข้าถึงง่ายกว่ารุ่นท็อป และยังคงความเป็นฮาร์เลย์ที่ครบเครื่องได้อย่างดีหากพูดถึง Harley Davidson ที่ดีที่สุดในปี สองพัน พันยี่สิบห้า ก็ต้องบอกว่าทุกโมเดลที่พูดมาล้วนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง Road Glide เอส ที เหมาะกับสาย touring ที่อยากได้ความมั่นคงและทรงพลัง Street Glide ซี วี โอ เหมาะกับสายหรูหราที่ต้องการที่สุดของเทคโนโลยีและดีไซน์ ส่วน Lowrider เอส ที ก็เหมาะกับสายบ้าพลังที่ชอบความดิบเถื่อนและความสปอร์ต ซึ่งไม่ว่าคุณจะเลือกคันไหนก็รับรองว่าได้สัมผัสความเป็นฮาร์เลย์อย่างแท้จริง HarleyDavidson ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังเดินหน้าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น มีการปรับปรุงระบบเบรก เอ บี เอส การช่วยทรงตัวและระบบกันสะเทือนที่ทันสมัยกว่าเดิม อีกทั้งยังคงรักษาเอกลักษณ์เสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฮาร์เลย์จะรู้ได้ทันทีว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งอิสระสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถที่มีทั้งความแรง ความเท่และเอกลักษณ์ HarleyDavidson ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ เพราะนอกจากจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้ว ยังเป็นการได้ครอบครองรถที่เป็นตำนานที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครแทนที่ได้และนี่ก็คือการรีวิว HarleyDavidson รุ่นที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม BikeVibe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของมอเตอร์ไซค์ สุดท้ายนี้อยากถามเพื่อนๆว่าถ้าเลือกได้หนึ่งรุ่นใน HarleyDavidson ปี สองพันยี่สิบห้า จะเลือกรุ่นไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ